รักตัง
เพิ่น เพิ่น เพิ่น
ฮะ โอ้ อยู่เซนี่บาทนี่ อ๋อเฮ้ยเฮ้ยคุณเฮ้ยเฮ้ย ผู้ใดวะ ง่างวะ ของ เจ้าของซื้อหยังอ่ะ
เขาซื้อนันทุลาดอาศัยอยู่ทำแห่งนี้อยู่ผู้เดียวเหงา เหงา นี่เวลาเราเป็นพยูแหม
อยู่ผู้เดียวบ่
เราจะของอ่ะซื้ออหย่าง
เขาซื้อไอ้ไพ่
อุ้ยน่ารัก กุกกีกา อุ้ย รอก่อน
ป๊าด ทำแห่งนี้คือยิ่งใหญ่อลังการแท้ แต่ของอยู่ผู้เดียว รุ่งที่เหงาเนาะ
เหงามากเลยอ่ะ
เขามาอยู่เป็นหมู่น้ำวะ
มาเป็นหมู่มาได้บ่
เอาสิให้เป็นหยังบ่ให้เป็นหมู่
เป็นที่รักได้บ่
เฮ้ย
อุ้ยอายอ่ะจะของอ่ะ
โอ้ยอายน้องอายนุ่งเขาเนี่ย
ก็จะของอ่ะเห็นเขาอายอ่ะ
เขาอดใจบ่ได้เนาะ
ไปจังไหน
แล้วส่งสายตาจังซี่เขาเขิน
เอ้ย เฮ็ดจังไหนฮั่น
เฮ็ดจังไหนบ้านนี้ ป้า
ปะ
ใหญ่พาไปแกงเหงาจะเข้า
อุ้ยสิดีบ่เพิ่น
ซีดีแล้วเนาะ
สีดีบ่เพิ่น
ดีอยู่
บ่เพิ่น
เออ ค่อยๆมันเจ็บอย่าเฝ้าเอา เออ พอแล้ว
เฮ้ยแบบ เออแบบว่า สวัสดีนะแบบ เราซื้อสีสมุดอ่ะ ข้าวของมาไทยสุดหรอเฮ้ยแบบ แม่ผีเสื้อสมุทรสวยๆอ่ะ ไม่มีไวมากอ่ะ บอกรักผัว รักคนเดียวไม่นอกใจด้วย รักปะรักปะ เฮ้ยเป็นใครอ่ะ มึงอ่านมารอเรียนค่ะ ไม่ข้าจะไม่กินเลยนี่ ไม่นะไฟแน่ไฟแน่ แบบนี้นะแบบนี้ มานี้ไฟด้วยไฟแน่
Stop stop โอ้เศร้าเศร้าโอ้ อยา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 เศร้าเศร้าอ้าวเนี่ยเป็นหยังเดี๋ยวนี้ โอ้ย ไปเฮ็ดเขาเฮ็ดหยังลูก หน้าบูดพร้อมมาดิเอา ตาสั่งเนี่ย
กูก็เห็นน่ะลูกอยากได้ ลูกอยากได้
อยากได้ไปเอาลูกไปเอาไป โอ้ยอยากได้ครับอยากได้เนี่ย ผู้ใดสั่งผู้ใดสอนเหรอ แม่มันบ่
แมว แมว โอ้แมว
อ่ะ ไอ้เป็นไผ ไอ้ถูกตัวน้อง
ไอ้คือไอ้ไพ่ แล้วน้องล่ะ มีน้ำวายอหย่าง
อ๋อ น้องชื่อนางเงือกแสนสวยจ้า อ๋อน้องมาตามหาแม่ของน้อง
อ๋อไอให้กระมันแม่หนองมันบอ บ่แม่นเด้ ผู้นี้เป็นครูซอยแม่ได้ลูก ตีตี อ๋อ อายเป็นผู้มีพระคุณของน้องเด้อ ถ้าอาต้องการสิ่งใดอ่ะ เราให้ทุกอย่างนะจ้า
โอ้ยบอกแหม บอกให้คิดเนาะ
อ๋อชิชิ
โอ้ยบอกแนวนี้ก็คิดไปได้แนวเดียวแล้ว
อี
น้องว่าพี่ดีป่ะนี่
อ๋ออีหลีจ้า
จังสั้น น้องซอยไอออกไปจากเกาะแห่งนี้ได้บ่
อ๋ออีแต่มันอันตรายมากเลยได้อาย
โอ้ยสำนีเฮ็ดเพื่อไอบ่ได้บ่
นี่เดี๋ยวคิดก่อนเนาะ
ได้บ่
ไม่ได้ยกพัสดา
อีหลีเด้อ
อีหลี
อย่าตัวไอเด้อนี่
ตัวดอก
จังสั้น เดี๋ยวมื้อแลงไอสิไล่หาเด้อ
จ้าเดี๋ยวสมัครเล่นหาเด้อ
เอามีบ่ล่ะคืนอยู่บ้าน
โอ้ย3G ขอแล้ว
อ๋อ อย่าลืมทักไอมาเด้อล่ะ
จ้าบ๊ายบาย
คิดฮอดเด้อ
ฟุ้งฟิ้งเจ้าหมูเจ้าหมูปีปีเอาปูเอา
กุดกุด มันมาหยังวะ
พี่พาย จะขอ
ครับ
บอกที่นอนไผ่บ้านนี่
เขาก็ขึ้นฮอดเจ้าของแล้วเนาะ
โอ้ยปากหวานโอ้ยลูก
จัก
พี่พายเมื่อคืนน้องฝันร้ายอ่ะ
ฮะ น้องฝันลาย
น้องฝันร้ายอ่ะ
เสด็จแม่พันพันไอ
มึงบ้า
ไม่อยาก
ถึงข้าวแล้ว ฝันไล่ฝันไล่ บัดนี้ละได้โอกาสหนี
พี่พายจะของตัวเองจ้า
จ๋า
เขาฝันร้ายอะค่ะจะทำยังไงดีอะ
เขาว่านะเจ้าของน่ะต้องไปบำเพ็ญเพียรแล้ว ถ้าจะเป็นแบบนี้
เอา สิไปใส่อะจะของ
เจ้าของเนี่ยไปเบิ้งมาหันเห็นบ่บุญปุ่นยอดเท้าแม่เห็นบ่เจ้าของ
ว้าว
เห็นแนมเป็นหยังอยู่นี่
จะของมันไก่เด้
บ่ไก่ดอกเจ้าของปีนขึ้นแป๊บเดียวก็ฮอดแล้ว
อุ้ย
อุ้ยจะเป็นคืนเนาะเฮ็ดกันโอ้
หาว่า
ขอโทษ
อุ้ยถ้าเขาไปเขาสีพอจะของ
เขาก็คิดฮอดคือกันแต่เขาก็จะเสียจังไดเขาก็ย่านเจ้าของบ่มีความสุขแหม
เขาจะเขาไปไม่คือของ
เจ้าของอย่าลืมเขาเด้อ
เขาว่าจะของเนอะ
เขาก็ฮักเจ้าของคือกัน
เขาว่าจะของ
เจ้าของ
เดี๋ยวเราจะแท็กฉากเฟซบุ๊กไปหานะโอเค
ไทยตัวด้วยนะโอ้ยฝ่าไปได้ก็ดีฮะ ไปแล้ว ที่น้องเงือกไปใส่น้องบาทนี่คิดฮอดแล้วเด้ไล่กับบ่ได้ส่งหามาขึ้นแบดเบิด เงือกน้องเงือก น้องเงือกจ๋า
จำ
โอ้ย
มาแล้วนะจ้า
ผู้งามคือเก่าเนาะมาบัดใดก็ได้
พอจังเลย
ไปกับคิดฮอดของคือกันล่ะ
ไม่บอก
จะแม่นมาซ่าเนาะ
โอ้ยไปหาอะไรใหม่อยู่
ไม่อายบ่ใหญ่บ่พ่อบ่
บอสมันลมกันตัว
โอ้ เห็นว่าก็ได้เนาะ ปะอย่าซ่าเถอะเดี๋ยวนั่งยักษ์สิมาก่อน
อ๋อป้าต่อไปก็สนะ
โอ้เดี๋ยวไอ้ลืมรูปตัวนี้
ถ้าเออเร็ว
สินสมุทร ห่วย สินสมุทร สินสมุทรลูกพ่อ โอ้ย ครับ ลูกไปใส่มา
ไม่เล่นเล่น
ไปเรียนเล่นหยัง
เล่นแม่จกแม่โค้งนั่นนะ
โอ้ ก็ว่าแม่นหนาเท่าแล้วนะ
พ่อเอิญกินจะหมดมาหยัง
โอ้ยเบิ่งแน่นั่นหุ่นเพิ่น เป็นผู้ชายแท้ๆโอ้ยได้จากแม่เบิด ก็พอก็เอาไปแน่ส่วนข้างล่างนั่นน่ะ
แม่ก็ให้มันลอยเนาะ จะได้พอแล้วนะ
เอา
ไม่
โอ้จะเสียเวลาปะ พอเฝ้าเดี๋ยวแม่สิมาก่อน
ไปก็ไป
ป้าเฝ้าไปเถอะโอ้ยย่านยักษ์โอ้
เสียใจ คนคนนี้ไม่ใช่ของเธอ ได้โปรดอย่ามาพ้องแวะ ฉันหวังว่าคงเข้าใจ เพราะมันคือสิทธิ์ของฉันที่จะเรียกร้องขอให้เธอจงไปไกลๆไม่ต้องมาเจอ อย่ามาใกล้เขา ได้ไหม ฉันก็รักของฉันเข้าใจ ไหม ฉันมีสิทธิ์จะรักไม่ผิดใช่ไหม เธอก็น่าจะรู้มันเจ็บเพียงไหน เหมือนโดนกรีดหัวใจถ้าเธอแยกไป ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม เธอมีสิทธิ์อะไรมาบอกให้ทำใจฉันรักจนจะเป็นจนจะตายเธอไม่ต้องมาทำลายความรักเรา
ตายตายเลย ตายแกว่าแล้ว
หยุดตอนหลัง ลงเนี่ยอันนี้
ทำไมถึงไปทำกับเขาอย่างนั้นล่ะ อ้าวคนอื่นก็มีเยอะแยะทำไม
เสียผู้นี่อ่ะ มันก็หุ่นแน่ ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งหล่อโอ้ยจังแม่นเนาะจังแม่นล่อถือใจ
มันมีดีหม่องใด
บ่แม่นน้องเคี้ยวบ่แม่นน้องเคี้ยวหาสายผู้สาวใด หุ่นกะได้ ปกน้องเลย
เอา จังไดก็สิเอาผู้นี้เห็นบ่
แล้ว ตาย พี่พายก็อยากน้ำหนองยังสิ
เอ้ยในเมื่อเว้ากันดีๆแล้วบ่ฟัง มันต้องเจอไม่เด็ด
ส่งมาเลย
อมบ้านแตกสลายขาดเสียสากซีดมีดบินแผ่นดินไหวให้ทะลุพุทธลายคาไทยหักจังหวะงอหม้อตกคกบินทิ้งพ้นช้อนลวกโคพังหน้าต่างหลุดต่อหม้อซุดตะกุดหาย
ระดับโบกี้แล้วไม่เป็นไรค่ะ
โอ๊ปปะ ร่ายเว้ย เอามันเป็นยังสี่ต้องให้ถึงมือสุนทรภู่
พระอภัยมณี
เอา พระอภัยกับพระอภัยวะ
โอ้ เอิ้นซื้อกับพีทเนาะแต่ของ
พี่ไม่เห็นแบบนี้
เขาขอโทษ
เมียเก่าคนนี้ นั้น ทุกวันยังคือพ่อเจ้า ยัง คือเก่า บ่ทันมีภัย เมียเก่าคนนี้ นั้น ยังอยากคนมาเคียงไกล แม้ว่าอ้ายเคยรังแกใจ ให้มีน้ำตา แม้ว่าอ้ายเคยรังแกใจ ให้มีน้ำตา พี่ไม่เห็นน้ำนองสิ